สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์มซ่า Channel ครับผม ก็วันนี้นะครับ ผม อยู่ใน รถของผมนะครับก็คือ อ่า อีซูซุ นะครับ ดีแม็ก สองพันยี่สิบสอง นะครับเกรด Z นะครับผม วันนี้ผมจะ พามา รู้จักครับวิธี การทำระบบนะครับ เปิดไฟหน้าแบบ Follow Me Home นะครับ ระบบไฟหน้า Follow Me Home คืออะไรนะครับ หลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าระบบ Follow Me Home นะครับ ของ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับ มีตั้งแต่เกรด S ขึ้นไปนะครับ จนถึงเกรด ท็อปสุดเลยนะครับ ของตัว สองพันยี่สิบสอง ถึงอ่าขอโทษครับ ตั้งแต่ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะมีโหมดนี้มาให้นะครับผม เป็นโหมด แบบว่าเวลาเรา ขับรถ เข้าบ้านนะครับ ตอนเวลากลางคืนเนี่ยครับ นะครับ อ่า คราวนี้ เราอาจจะล็อกประตูหน้าบ้านไว้นะครับ แต่เราขี้เกียจ เราอยากจะเปิดไฟหน้าเพื่อที่จะเข้าไปขันกุญแจหน้าบ้านนะครับ แล้วขี้เกียจกลับมา ที่รถเพื่อมาปิดไฟนะครับ โหมดนี้นะครับ ท่านลองไปใช้ดูนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่หลายท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาบอกท่านที่ยังไม่รู้นะครับ นี่ครับ อ่า อันนี้ผมจะจำลองนะครับ จำลองเหตุการณ์ว่าผมขับรถ มาจากทำธุระนะครับผม นี่ครับ คือ ตอนนี้นะครับ รถของผมได้ สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับ เปรียบเสมือนว่าผมขับรถออกมาจาก ขับรถ จากมาทำธุระนะครับ แล้วก็ขับรถกลับบ้านนะครับ ก็คือตอนนี้มืดแล้วนะครับ สมมุตินะครับผม สมมุติว่ามืดแล้ว อ่าโอเค ผมจะดับเครื่องครับ ตอนนี้ผม สตาร์ทเครื่องอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะดับเครื่องครับ อ่า ผมดับเครื่องแล้วนะครับ ผมดับเครื่องแล้ว ผมก็ ถอดกุญแจออกเลยครับ นี่ครับ ถอดกุญแจออกนะครับผม แล้วผมจะยกนะครับ ก้านไฟ ที่ อ่า ก้านไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ ยกเข้าหาตัวนะครับ ค้างไว้ปุ๊บ ครับจะเห็นไฟสีฟ้าติด ที่เรือนไมล์นะครับ หน้าปัดนะครับผม ผมจะปล่อยครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟไฟติดแล้วครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะครับ ผมล็อกรถเลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมล็อกรถเรียบร้อยแล้วครับ มาดูครับ ไฟหน้าจะติดอยู่นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ไฟหน้าติดอยู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยจะดับเองครับ ตอนนี้ไฟหน้าดับแล้วนะครับ ครับไฟหน้าดับแล้วครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ สำหรับ อีซูซุ นะครับ รถก็ล็อกอยู่นะครับ เราก็สามารถเข้าบ้านได้เลยครับ นะครับ นะครับรถล็อกอยู่ เราไม่ต้องออกมาล็อกรถอีกครั้งนะครับ ก็คือ เดี๋ยวไฟจะดับเองนะครับ ก็คือเราก็เข้าบ้านได้เลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งผมคิดว่าดีมากๆนะครับสำหรับ อีซูซุ นะครับ ที่ทำระบบนี้มาให้ลูกค้านะครับ ครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว วิดีโอหน้านะครับ ถ้ามีอะไรดีๆ ผมจะมานำเสนออีก ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ